เนี่ยน้องกุมารขีดไว้แล้วนะครับ เข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาค เพจอีสานนิว เพจขุมทรัพย์พญานาคนะครับ ทราบข่าวว่าน้องกุมารฝันเห็นพญานาคแล้วก็ได้เลขด้วยนะครับ บอกเลขนะครับ สวัสดีครับน้องกุมาร สวัสดีจ้า
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีแม่แม่ FC หน่อย ฝันเมื่อไหร่ เมื่อคืนบ่ ฝันว่าจังไรนะ
องค์ปู่พญานาคองค์ดำเข้า
ปู่พญานาคมายังไงนะ มาแบบมายังไง ท่านมาโชว์มือบ่ ฝันว่าองค์ปู่พญานาคองค์ไหน องค์ไหนที่มาไป ที่ไปเข้าฝันจำได้ไหม
ปู่พญานาคองค์ดำ
ปู่พญานาคองค์ดำนี่บ่ นี่ไหม องค์ดำนี่นะ นี่น่าจะเก้าเศียร เข้าไปแล้วไปยังไงนะ ปู่เข้าไปไปยังไงบ้าง ไปคุยว่าอะไรบ้าง ท่านไปคุยไหม เป็นรูปร่างยังไง เห็นรูปร่างท่านไหม ปู่พญานาค ฝันเองปู่พญานาคครับ ปู่พญานาคองค์ดำก็เลยเรามาถ่ายทำตรงหน้าปู่นี่แหละ ตัวนี้ก็จะมีแม่ธรณีเนาะ แม่ธรณี แม่โพธิ์ศก แล้วก็จะมีศาลตายาย อันนี้อะไร ศาลตายายบ่ ศาลตายาย แล้วก็อันนี้คืออะไร ศาลตายายเหมือนกันบ่เนาะ
อันนี้ศาลตายาย จุดเริ่มต้นค่ะ
อ๋อ ตายายจุดดั้งเดิม เป็นประจำวัดภูมิวัด อันนี้ก็เป็น ปู่พญานาค องค์ดำ และองค์ที่เข้าไปฝันองค์ไหน องค์นี้บ่ อ๋อ ท่านไปเห็นน่ากลัวไหม หรือท่านไปยังไงฮะ ท่านให้เห็น ท่านเลื้อยไปเลยบ่ ท่านทำมือยังไงนะ แล้วตีเป็นเลขยังไงนะ ที่ น้องกุมารให้เลขไงนะ ที่เขาฝันนะ น้องกุมารเห็นเลขไง เอาเลขที่เขาตีมาแล้วคือตัวนี้หรือเปล่าเนาะ ใช่ไหม จะให้ดูนะครับ <coughs> ฝันเห็นพญานาค ก็ตีเป็น 978 เนาะ <coughs> อันนี้ให้ดูเลขเก่าก่อนน้องกุมารให้นะครับ ที่ฝันว่าหลวงปู่ แม่หมื่นสี่ไปเข้าฝันบอกเลขนะครับ ไปออกลาวไปแล้วนะครับ นี่คือ 72 แล้วก็เลขสี่ตัวนี่ 43 4375 นะครับทุกคนนะครับ นี่เลขกุมารนะครับ เลขที่เราปล่อยต่องวดนะครับ นี่ น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเลขนี้นะครับ อ่ะมาดูเลขฝันน้องกุมาร ตัวเลขกลับข้างให้หน่อยครับนี่จ้ะ กลับข้างให้หน่อยนี้นะทุกคน เลขน้องกุมารนะครับ ล่าสุดเลขน้องกุมารคือตัวนี้นะครับที่ฝันเห็นพญานาค ปู่พญานาคไปหานะครับคือเลขตัวนี้นะครับ ที่น้องอาจจะไม่ค่อยคุยนะครับแต่เราก็จะว่ากันนะครับเพราะว่าน้องเขา เป็นแบบนี้เนาะ ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยคุยเรื่องเลขเรื่องฝัน นะเราก็ตีความหมายเอาเนาะ นะครับ ทำมือด้วย ทำมือยังไงนะ <laughs> ทำมือด้วย <laughs> อ่ะบอกแม่ FC ให้ชอบตัวไหนน้อง บอกแม่ FC หน่อย เนี่ยน้องกุมารขีดไว้แล้วนะครับเนาะบอกแม่ FC นะครับเป็นแนวทางน้องกุมารให้3ตัวงวดนี้นะครับขีดเลย ก็จะมีเลข7เลข9 8นะครับเลข9เลข8โอ้เลขลาวออกไปแล้วเนาะ789อ๋อ นะครับ798นะครับอ่ะเป็นแนวทาง6กับ9ตัวเดียวกันได้นะ7กับ1ตัวเดียวกันได้ อ่ะมีอะไรจะฝากแม่ๆไหม
ขอให้แม่แม่ FC นั่นยังไง นะคะขอให้แม่แม่ FC ถูกขอให้ เลขความฝันเข้านะคะ
อยากให้ความฝันเข้ารวยๆนะวันนี้เราไม่ได้จุด คือจะเอาเลขความฝันนะครับ ป้านน้องกุมารพาเดิน ไปดูสะพานบุญหน่อยนะ อ่ะถือเลขด้วยเดินนะเผื่อได้บุญเดินไปทางโน้นเลยจ้ะสะพานบุญตรงนี้เนาะเดินได้ไหม นี่มันเดินไปตรงไหน เวลาเราไปตรงไหนต้องลงไปข้างล่างบ่ เดินไปสะพานบุญ ให้ FC ได้โชว์หน่อยวัดมารวยหน่อย ต้องเดินตรงนี้บ่ เราไปดูกันครับทุกคน ตรงนี้เขาทำสะพานบุญมานะครับแล้วพาน้องกุมารเดินเอารองเท้า เราไปดูกันนะครับ เอาเลขข้ามสะพานเพื่อจะได้บุญ เนี่ยนะครับวัดมารวยทุกคน นี่นะไปดู ตรงนี้ก็สามารถปล่อยอาหารปลาได้ ก็ทำได้สวยงามนะครับสะพานบุญ โชว์เลขด้วย อันนี้นะครับนี่แน่นอนอ่ะโอเคจ้ะ อ่ะน้องกุมารเดินไปเรื่อยๆอ่ะ เดิน ถอยเลยนะครับเดี๋ยวตก นะครับโอ้สวยงาม สวยงามสวยงาม ครับนี่น้องกุมารนะครับ ถือเลขนะครับ นี่น้องกุมารมาแล้วนะครับ น้องกุมารมารวยนะครับ อุ้ย <laughs> เสียงดังวางชาติตืดเลย อ่ะโอเค <laughs> อ่ะเดินไปเลยจ้ะนี่เลขอ่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปน้องกุมารมารวยเอารูปภาพเลขให้ FC หน่อยจ้ะ นี่สวยงามนะครับ ถ้าใครชอบก็จัดไปนะครับ น้องกุมารมารวยนะครับ ทุกคน ทุกคนลำลากันไปปะโอเคครับน้องกุมารขอบคุณมากครับอ่ะ ฝากขอบคุณแม่แม่ FC หน่อยเสียงดังๆเลยจ้ะ
ขอให้แม่แม่ FC ร่ำร่ำรวยๆนะคะ ขอให้แม่แม่ FC ถูกหวยขอให้ ความฝันเข้า
ก็ให้ความฝันเข้านะครับ ร่ำรวยกันทุกคนจ้ะสาธุสาธุขอบคุณน้องกุมารมากขอบคุณครับสวัสดีครับผม จ้ะ